ครูไพบูลย์ตอบเองข่าวลือลิซ่าไม่ต่อสัญญา YG อยากมาทำงานบ้านเกิด เชื่อว่าแฟนคลับชาวไทยและทั่วโลกต่างลุ้นและจับตาอนาคตของลิซ่าแบล็คพิงค์ลิซ่าลลิสามโนบาล ในเรื่องของสัญญากับต้นสังกัด YG Entertainment ที่ยังคงพูดคุยกันหาบทสรุปไม่ได้ ขณะเดียวกันก็มีข่าวเล่าข่าวลือออกมาสารพัดว่ามีบริษัทต่างประเทศต่างยื่นขอเสนอดึงลิซ่าไปร่วมงานด้วยค่าตอบแทนมหาศาลและมีแนวโน้มว่าลิซ่าจะเซ็นสัญญาโกอินเตอร์ ล่าสุดมีเรื่องราวฮาฮาชวนอมยิ้มในโลกออนไลน์เมื่อเพจตลาดล่างอัปเกรดโพสต์ภาพลิซ่าแบล็คพิงค์กับ ครูไพบูลย์แสงเดือนที่มีข้อความระบุว่าข่าวลือจากวงในลิซ่าไม่ต่อสัญญา YG เพราะอยากกลับมาทำงานที่บ้านเกิดค่ายครูไพบูลย์ นอกจากนี้ยังเขียนแคปชั่นอีกว่า วงในเขาบอกมาค่ะพวกเธอ พีคไปกว่านั้นครูไพบูลย์ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าคือคิดยากะสิหาเพลงแท้นอบาทนี่ ไทยแต่งเพลงแนวนี้ได้ส่งมาให้เนดอครับข่อยแต่งเป็นตะหมอลำ 55,555 งือสดและไปให้สุดลุย